สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เอ่อเข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้พระหลวงพ่อทวดมาใหม่สององค์นะครับผม นี่นะครับ ก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับแต่ว่าเอ่อคลิปนี้นะครับก็จะรีวิวเฉพาะองค์นี้นะครับเตารีดส่วนรอสอสองร้อยพิมพ์ใหญ่ก็จะทำในคลิปต่อไปนะครับสวยทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ ก็ เตารีดองค์นี้นี่ได้มาใหม่นะครับ ผิวแก่นาคนะครับบล็อกทองคำ โค้ดชัดครบสูตรนะครับองค์นี้ มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ ก็เป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับ เนื้อนวโลหะ ออกวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเก้ารุ่น สร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม พระเนี่ยเขาจะมีพิมพ์เล็ก พิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็กิ่งเฉลิมพล พิมพ์นี้นะครับพิมพ์ใหญ่แบบนี้จะเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดนะครับ มีสร้างด้วยกันทั้งหมดห้าเนื้อนะครับผม มีห้าเนื้อนะครับ ก็จะมีนวะมีทองทิพย์ มีเนื้อเงินมีเนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองคำนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่ A นะครับผม ก่อนอื่นเลยผมพามาดูที่กล่องก่อนก็แล้วกันนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี ยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้านะครับ ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับมีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับ ก็เช่าไปแล้วเนี่ยสามารถนำไปส่งประกวดได้เลยนะครับผม ในงานที่สมาคมรองรับนะครับผมเช่นงานประกวดพระเครื่องสามพรานงานศูนย์ราชการนะครับงานใหญ่ๆนะครับผม แบบนี้นะครับ เอาไปส่งประกวดได้เลยนะครับอันนี้เป็นพระยอดนิยมยุคกลาง ของวัดช้างให้นะครับผม เจตนาในการสร้างนะครับดีมากๆนะครับผม นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานียี่สิบแปดธันวาปีสามเก้านะครับ พิธีนะครับพิธีเนี่ยจะพิธีใหญ่มากนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้สามวันสามคืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายนะครับเป็นพระพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับผม เนื้อนวะรุ่นนี้จะมีการผสมเหล็กน้ำพีนะครับแล้วก็ส่วนผสมเนื้อทองคำจะเยอะมากนะครับใส่นาคใส่ทองคำเยอะนะครับแล้วก็มีของทนสิทธิ์นะครับก็คือเหล็กน้ำพีนั่นเองนะครับผม ที่ผสมลงไปนะครับเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับมีดีในตัวอยู่แล้ว ก็ครบองค์ประกอบนะครับเจตนาการสร้างดีเนื้อหามวลสารดีพิธีใหญ่นะครับพระรุ่นนี้จึงเรียกได้ว่านะครับแขวนก็ดีเก็บเก็งกำไรก็ได้นะครับผม สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ องค์นี้เนี่ยพระเนี่ยเขามีกันหลายบล็อกนะครับ พระมีหลายบล็อก มีด้วยกันทั้งหมดห้าบล็อกนะครับองค์นี้จะเป็นบล็อกทองคำนะครับ จะเป็นบล็อกทองคำ จะเป็น พิมพ์ที่ สวยที่สุด นิยมที่สุดนะครับผม บล็อกทองคำเนี่ยหน้าพระเขาจะใหญ่นะครับ หน้าใหญ่แขนใหญ่ลำตัวล่ำบัวเด้งนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเรียบทำให้ต่อโค้ดได้ค่อนข้างที่จะเรียกว่าชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวผมวางพระแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวหยิบเนื้อทองคำมาเทียบให้ดูนะครับผม เจอพอดีนะครับ แต่ว่าเลี่ยมเลี่ยมไปแล้วนะครับผม ก็จะมาให้ดูหน้าตานะครับดูหน้าตากัน เนี่ยบอกทองคำเหมือนกัน หน้าตาพระจะเหมือนกันนะครับ หน้าจะใหญ่แขนจะใหญ่ พระนี้พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่สวยที่สุดนะครับ เป็นบล็อกทองคำ พระนี้ก็หนักตึ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะครับ องค์นี้แก่นาคนะครับพระแก่นาคเรียกได้ว่าแบบร้อยองค์เนี่ยเจอสักองค์นะครับผมเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับผิวพระแก่นาคเนี่ย เจอน้อยนะครับ ส่วนมากพระก็จะเป็นแบบ เขียวๆอมดำนะครับ โซนที่จะเป็นแบบกระแสแดงๆแก่นาคแบบนี้จะเจอน้อย แต่มันก็จะมีพระล้างด้วยนะครับ ถ้าพระล้างเนี่ย มันก็จะสีคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ข้างในมันจะไม่อมดำนะครับ เนี่ยองค์นี้เนี่ยถ้าโดนมือนะครับเนี่ยตรงหัวเข่าเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย ไม่นานนะครับ ก็ดำแต่ว่า เราก็ต้องจับให้ดีนะครับ เพื่อผิวพระจะได้ไม่เสีย แดงและเลือนะครับ <coughs> บล็อกทองคำ หน้าพระเนี่ย ดูหน้าบล็อกทองคำนะครับ หน้าเขาจะใหญ่ แขนใหญ่ บัวเด้ง ลำตัวล่ำนะครับ สังคติ จีวร มีตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าพระหล่อเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่งั้นในองค์นี้แชมป์นะครับผม มีจิ๊กเดียวนะครับ ด้านข้าง แดง แดงยันด้านข้างเลยนะครับ องค์นี้กระแส กระแสนาควิ่งขึ้นเยอะมากนะครับ พระเป็นพระหล่อนะครับผม องค์นี้เดิม เดิมจริงนะครับ เนี่ยเมื่อตัดช่อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ช่างเขาก็ทำการแต่งหินเจียด้านล่าง อันนี้แต่งตรงด้วยนะครับ เขาจะมีแต่งเฉียงเอียงไปเอียงมานะครับ ก็เจออยู่บ่อย คราวนี้มาที่ด้านหลัง พระองค์นี้นะครับ มีการเจีย แต่งข้างเกิดขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย มีการเจียนะครับ เจียแต่งข้างเกิดขึ้น เหมือนช่างเขาแต่งตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ มาแป๊ดตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ แป๊ดซ้ายแป๊ดขวานะครับ ทำให้ตำหนินะครับ หลุมสองนาฬิกาเนี่ย เห็นแบบเจือจางเลยนะครับผม แต่ก็ยังอยู่นะครับ ยังมีให้เห็นนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าตำหนิมันตรงมุมที่เราจะใช้ดูโดนแต่งไปเนี่ย เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เส้นขีดขนานพื้นโลก สี่ห้า เส้นตรงนี้ เมื่อบิดมาเนี่ย เราจะเจอเนี่ยเส้นเอียง เห็นไหมครับ เราก็ดูโค้ด แต่ว่าถ้าชินตาเนี่ย อย่างผมเนี่ยผมชินตานะครับ เล่นพระรุ่นนี้เนี่ย ผมว่าผมผ่านมือทุกพิมพ์เนี่ย ผมว่าเป็นพันระดับพันองค์นะครับ มันก็ เรียกได้ว่าดูด้วยตาเปล่านะครับผม อันนี้ไม่ได้มาแบบว่าคุยว่าโอเวอร์อะไรอย่างนี้นะครับ คือถ้าเพื่อนๆพี่ๆติดตามผมในช่องเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเล่นรุ่นนี้เนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็จะถนัดรุ่นนี้เป็นพิเศษ โค้ด ด้านหลังนะครับที่ผมบอกว่า พอหลังเนี่ยพอหล่อมาแล้วเนี่ย บล็อกเนี้ยเขาจะหลังค่อนข้างเรียบใช่ไหมครับจะทำให้โค้ดเนี่ย ตอกได้ค่อนข้างสวยเห็นไหมครับ แล้วโค้ดตัวนี้เป็นโค้ดที่ผมชอบนะครับแบบที่ผมเคยบอกไว้ นี่เถาะมหาพรหมตรงนี้นะครับจะแหว่งหน่อยนึง เนี่ยเป็นโค้ดที่ผมชอบที่สุดนะครับ เมื่อปีที่แล้ว นะครับโค้ดตัวนี้ไม่มีเก๊ปีนี้นะครับเดือนมีนาคมมีเก๊โค้ดตัวนี้แล้วนะครับ ผมถึงไม่ค่อยแบบอยากชี้จุดตายอะไรเยอะนะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องชี้เพื่อ เอ่อเขาเรียกว่าให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ได้รู้นะครับ แต่ยังไงของปลอมเนี่ยมันก็ทำได้ไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับยังไงก็ดูได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องซีเรียสนะครับ ดูโค้ดนะครับเป็นโค้ดต่อ หลวงพ่อทวด ชัดเป๊ะนะครับ วัดช้างให้ ยี่สิบแปด ธันวาปีสามเก้า เถาะมหาพรหมแหว่งนิดนึงนะครับโค้ดเขาจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ชุดนะครับผม โค้ดมีสี่ชุด แดงปัดเลยนะครับ หน้าใหญ่จมูกชมพู่นะครับพระรุ่นนี้ไม่มีจมูกแหลมนะครับจมูกนี่สุดๆนี่เขาก็จะมาได้ <coughs> มาได้แค่นี้นะครับเพราะว่าจมูกเขาเป็นทรง ชมพู่นะครับผม เขามาได้เท่านี้นะครับจมูก ไม่มีแหลมไปฝ่านี้แล้วนะครับ ตรงหน้าผากนี่ มีเนื้อเกินทุกองค์นะครับ จมูกชมพู่ ตรงสังกติ เนี่ยหล่อไม่เต็มนิดนึงนะครับผม ไม่งั้นนี่โคตรแชมป์เลยนะครับแต่ว่าถามว่าเล็กไหมมันก็เล็กมากนะครับถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็แบบ ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ผาหล่อเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ต้องมีเจอกันบ้างนะครับ แต่ว่าเล่นโคกโพเนี่ยผม หลายๆท่านก็ชอบโซนผิวแดงๆนะครับแก่นาคเนี่ยพอเลี่ยมทองแล้ว มันจะสวยนะครับแล้วองค์นี้ใหญ่ล่ำจริงๆนะครับเนี่ยบึกเลย เลี่ยมทองนี่คง งามน่าดูนะครับ เลี่ยมไม่ต้องถึงขนาดตลับก็ได้นะครับเอาแค่ เรียกว่าอะไรอะยกซุ้มธรรมดาเนี่ยก็หล่อแล้วนะครับอ่ะ เนี่ยแดงกว่าที่องค์นี้แดงกว่าที่ผมเลี่ยมอีกนะครับเนี่ย คือเนี่ยที่ผมเลี่ยมสวยๆเนี่ยแบบเนี้ย คือเป็นบล็อกทองคำนะครับ เนี่ยบล็อกทองคำ องค์นี้นี่ที่อยู่ในกรอบทองนี่โหยจะขนาดไหนครับเนี่ย ลองลองทับทาบดูเล่นๆนะครับเผื่อพี่ท่านใดแบบ เข้ามาดูนะครับแบบต้องการแบบสวยแพงแรงจบ นี่องค์นี้คือคำตอบอีกหนึ่งองค์นะครับ ปีนี้เนี่ยผมเพิ่งได้เช่าแดงๆแบบนี้เนี่ยองค์แรกนะครับผม เฝ้าอยู่นะครับ แดงแป๊ดเลยนะครับผม รุ่นนี้เล่นด้วยแบบความชอบส่วนตัวนะครับก็จะ เจอสวยเจอมีตังพอดีหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเช่าของผมไปเรื่อยนะครับจังหวะไม่มีตังก็เบาหน่อยจังหวะมีก็เอานะครับ ไม่ฝืนตัวเองเยอะนะครับแต่ว่าที่เช่ามาเนี่ย หนึ่งเนี่ยผม <coughs> ผมต้องชอบเองก่อนด้วยนะครับใจต้องรักต้องเน้นสวยไว้ก่อนนะครับเพราะว่า พูดในเอ่อพูดกันตรงๆก็คือขายไม่ได้ผมก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนนะครับผมชอบผมเก็บได้อะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องไปอัดใครอะไรอย่างนี้นะครับผม แบบนี้เล่นแบบนี้ผมว่าผมสบายใจสุดแล้วนะครับไม่ต้องทำรอบเยอะเหมือนคนอื่น นะครับให้มันเหนื่อยนะครับ เราเล่นที่เราชอบแล้วเราสบายใจ ผมว่าผมจบแบบนี้ สวยดีนะครับผม จบแบบสวยๆขายไม่ได้ก็เก็บเองเงี้ยไม่เดือดร้อน สบายใจนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับก็แบ่งได้นะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับผมทำช่องผมทำช่องมาเนี่ย นะครับทำช่องมาเนี่ยเพื่อสามสิ่งนะครับ หนึ่งคือผมบางทีเนี่ยพระเนี่ยผมขายได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมอยาก จะเหมือนเก็บรูปไว้เนี่ยบางทีมันก็ แค่รูปเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรมัน ดูกันไม่ครบถ้วนนะครับผมก็อยากจะทำคลิปลงไว้เลยว่าเฮ้ยองค์นี้เคยผ่านมือผมนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เหมือนแบบว่าจะได้เห็นพระของเก่าๆของตัวเองได้ด้วยนะครับ สองนะครับคือ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับอันนี้ไม่ได้พูดแบบอายหรือว่าอะไรนะครับก็คือทำเพราะว่าเอ่อได้เงินนะครับแล้วก็เป็นรายได้เสริมนะครับผม เป็นรายได้เสริม สามนะครับ ก็คือได้รู้จักคนเยอะนั่นเองนะครับผมแต่ว่าคนเยอะเนี่ยก็คือเราก็ต้อง ไม่ได้คบมั่วนะครับอย่างนี้นะครับผมก็ มีเฮียๆท่านท่านเอ่อมีเฮียๆพี่ๆนะครับหลายๆท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับส่วนผู้ที่แบบ กึกกึกกักกักอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ว่ากันนะครับ อันนี้คือสามสิ่งหลักๆของผมเลยนะครับผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปแล้วด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเสียดายรูปพระนะครับ เสียดายพระเนี่ยขายไปแล้วบางทีคนไม่ได้ดูนะครับก็เลยทำคลิปมาไว้ให้ดูนะครับผม อย่างสมมติเนื้อทองคำเนี่ยอนาคตขายไปเนี่ยเฮ้ยถ้ายังไม่เห็นอยู่อย่างเงี้ย ทำคลิปไว้แล้วด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมว่าปุ๊บโอ้โห ก็ยังดีนะครับผม ก็ยังดีนะครับ ไม่งั้นมันก็ ลบเลือนลืมกันไปนะครับผม เนี่ยพระบล็อกทองคำเขาจะ พอหลังหลังเขาเลี่ยมเนี่ยเขาจะต่อโค้ดได้ค่อนข้างดีองค์นี้ผมก็รีวิวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ บล็อกทองคำต่อโค้ดสวยๆผิวจี๊ดจี๊ดจัดจ้าด ถ้าแบบว่าต้องการแบบว่าองค์เดียวแล้ว อยู่เลยเนี่ยผมแนะนำองค์นี้นะครับผม เอาไปเลี่ยมทองหนาๆแบบผมนะครับยกซุ้มเนี่ย เลี่ยมทองยกซุ้ม แฝนกับสร้อยทองสัก สองสาม บาทนะครับ องค์เดียวเที่ยวทั่วไทยนะครับผมสบายใจได้นะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยเขาบอกว่าเก๊เนี่ย ก็ยังศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับแต่ว่าเช่าจากผมเนี่ยผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพแล้วเก็บไว้นานๆไว้ให้ลูกอะไรเนี่ย ในอนาคตเนี่ยพระรุ่นนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ถึงสองเด้งนะครับได้ทั้งบูชาด้วยแล้วก็ได้ เอ่อ เป็นสินทรัพย์นะครับที่มีมูลค่าในอนาคตนะครับเพราะว่าผมเนี่ยรับประกันแท้ให้ตลอดชีพถ้าเอาไปส่งงานสามพันงานส่วนราชการแล้วเขาไม่รับนะครับผมคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผม เงินของเพื่อนๆพี่ๆแท้พระผมต้องแท้นะครับ ไม่ได้มาพูดสวยหรูนะครับถ้ามันเก๊คืนเต็มจำนวนนะครับผม หลายๆท่านก็น่าจะรู้นะครับดูหน้าพระในช่องก็น่าจะรู้แล้วนะครับพระผมลงไปเป็นพันคลิปทำคลิปมาเกือบสามปีแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมจะลงราคาไว้ที่ชื่อคลิปนะครับผม สนใจก็โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ